หมดทุกคน อ่ะ ถูกต้องกันหมดทุกคนนะเก่งมาก ถัดไปข้อ 2เนาะ อะตอมของธาตุ X มี14 นิวตรอนไอออนที่เสถียรของ X เนี่ยคือ X 3บวกตอนที่เป็น X 3บวกมีกี่อิเล็กตรอนมี10อิเล็กตรอนธาตุ X จะมีเลขอะตอมแล้วก็เลขมวลเท่าไหร่ตามลำดับใช่ไหมเราก็เรียบเรียงก่อนอะตอนมันเป็นไอออนที่เสถียรเนี่ย x 3บวกนะทุกคนมีกี่อิเล็กตรอนมี10อิเล็กตรอนรู้ได้ไงโจทย์บอก อ่ะจากนั้นเราก็มา เรามาดูคำนี้นะ ธาตุ X ธาตุ X เราจะต้องทำให้ประจุมันหายถูกปะเพราะว่าธาตุเป็นอะไรนะธาตุเป็นกลางทางไฟฟ้าถูกไหมธาตุเป็นกลางทางไฟฟ้าเพราะฉะนั้นตอนที่เป็นธาตุทุกคนตอนที่เป็นธาตุอ่ะมันก็จะมีกี่อิเล็กตรอนล่ะ อ่ะตอนที่เป็นไอออนเนี่ยนะ มันมี10อิเล็กตรอนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะทำให้มันเป็นธาตุเราจะต้องเอาอิเล็กตรอนกลับคืนไป3ตัว ถูกปะจากบวก3ก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่กลายเป็น0ใช่ไหม ดังนั้นแล้วตอนที่เป็นธาตุมันก็จะมีทั้งหมด13อิเล็กตรอน get ไหมตอนที่เป็นธาตุก็จะมี13อิเล็กตรอน ทีนี้จากสัญลักษณ์นิวเคลียร์ทุกคน XA อะไร XAZ ถูกไหม XAZ พอ XAZ ปุ๊บอ่ะแจกแจงรายละเอียด Z คือเลขอะไรนะเลขอะตอมถูกปะ Z เราเรียกเลขอะตอมเลขอะตอมแทนจำนวนอะไรโปรตอนถูกปะ A คือเลขมวลเลขมวลแทนจำนวนอะไรโปรตอนบวกนิวตรอนถูกไหมเก่งมากทุกคนที่คิดตาม อ่ะจากนั้นเขาบอกเรามาว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมีเท่าไหร่มี13ตัวแต่ที่คำว่าธาตุเนี่ยเมื่อกี้พี่บอกธาตุเป็นอะไรนะเป็นกลางทางไฟฟ้าถูกปะธาตุเป็นกลางทางไฟฟ้าหมายความว่าประจุบวกจะต้องเท่ากับประจุลบถูกปะก็แปลว่ารู้ว่ามี13โปรตอนด้วยโอเคเราก็เอา13มาใส่อ่ะ13โปรตอน13บวกนิวตรอนโจทย์บอกมีเท่าไหร่เอ่ยมี14นิวตรอนเพราะฉะนั้นเราจะได้สัญลักษณ์ธาตุคือ27แล้วก็ข้างล่างเป็นเท่าไหร่เป็น13ถูกปะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถามเลยนะเลขอะตอมเลขมวลถูกปะเลขอะตอมเท่ากับ13เลขมวลเท่ากับ27ตามลำดับนะก็ตอบข้อ ถูกต้องข้อขอควายถูกต้องถูกต้องเก่งมาก